หมอมดถอดรหัสภาษากายประยุทธ์เมื่อพบปะผู้นำระดับโลกยิ้มแบบสิ้นหวังกับไบเดน ทวิตเตอร์ถอดภาษากาย by หมอมดถอดรหัสภาษากายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อเจอผู้นำระดับโลกความว่า หนึ่ง ประยุทธ์ยืนอยู่ไกลยื่นมือมาชนกำปั้นกับอังเกลาแมร์เคิลเดาว่าเคยเจอกันมาแล้วถึงได้ทักทายด้วยท่าทีของคนรู้จักแต่ประยุทธ์ยืนไกลจนแขนยืดอาจเพราะไม่กล้าเข้าไปใกล้เป็นไปได้ว่าแอบกลัวและประหม่าและการหันข้างทำให้ดูไม่เปิดเผยจริงใจเมื่อเทียบกับแมร์เคิล สอง ประยุทธ์เอียงไปข้างหลังเล็กน้อยโดยสังเกตจากลำตัวด้านบนมือขวาไม่รู้เอาขึ้นมาทำไมอาจเพื่อเป็นการป้องกันเพื่อให้รู้สึกปลอดภัยรอยยิ้มเป็นมุมปากถูกยกขึ้นไม่สุดดูแล้วคล้ายกับ Mister Bird Smile สาม ที่เมืองไทยเราจะไม่ค่อยพบประยุทธ์ใส่แว่นตาแต่เราจะเห็นบ้างเวลาถ่ายรูป acting บนเครื่องบินการใส่แว่นตาน่าจะเพื่อให้ดูมีภาพลักษณ์ของผู้มีการศึกษาเพราะตามมุมมองของคนไทยการใส่แว่นดูเป็นเด็กเรียนซึ่งเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่มีในตัวประยุทธ์และยังเป็น blocking เพื่อให้ตนเองรู้สึกปลอดภัย สี่ ภาพนี้แง่มุมของการจับมือประยุทธ์ถือว่าดูด้อยกว่าการจับมือที่มีพลังและแสดงอำนาจคือจะต้อง dominate ฝ่ายตรงข้ามได้เช่นในภาพที่ประยุทธ์ไปจับมือในเขตแดนของอีกฝ่ายทำให้แลดูอ่อนแอที่กับคนไทยเนี่ยทำขึงขังจังขณะภาพที่ถ่ายกับนายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั้นรอยยิ้มประยุทธ์เป็น Mister Bird Smile สังเกตมุมปากจะไม่ได้ฉีกขึ้นเท่าไหร่เพราะกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างคางและแก้มหดตัวร่วมเป็นการยิ้มแบบสิ้นหวังเป็น Insincere Smile ที่ประยุทธ์ยิ้มบ่อยๆเวลาเจอฝรั่งขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ